<laughs> อันนี้คืออะไรนะพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ อาลินอ๋อเดินตามรอยเท้า วันนี้น้องลินมาเที่ยวนะครับพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่สวนพฤกษ์นะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เอาลินตามแม่ทันแล้วลูกตามแม่ทันแล้ว แล้วลินวิ่งมาแล้วนะครับ มีพี่ขวัญข้าวนะครับเป็นไกด์นำเที่ยวของเรา นี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ สวยงามมาก เข้ามาแล้วสวยงาม ว้าว อ้าวขึ้นไปเลย อันนี้เราจะไปดู สามมิติกันนะครับข้างบนนะ น้องวลินมุ่งหน้าไปแล้ว น้องวลินบ๊ายบายลูก <laughs> ถ้าขึ้นบันได โอ้นี่เป็นพระบรมพระ ราชดำรัสของพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ นี่เข้ามาแล้วนะครับพิพิธภัณฑ์ เออผลไม้ก็มี <laughs> ชอบผลไม้อะลูก อย่าอย่าอย่ายกลูกวางไว้วางไว้น้องลินวาง วางวาง น้องลินน้องลินมาดูใครเดี๋ยวลูก น้องลินมาดูใครเนี่ยเราใครนั่งอยู่เนี่ย ใครนั่งอยู่เนอะใครอะ ใครอะ
ปิด เปิด
ใครลูก
ใครนั่งในห้องอันนี้น่าตกใจเลย
เอ้ย เอ้ย เหมือนจริงมากเลย
สวัสดีลุง
เหมือนจริงไหม <laughs> ลินกลัว ลูกเดินระวังเดินระวัง
ค่อยๆเดิน
เออ โอ้ไอ้
สวยนะ Let's go โอ้ยอันนี้สวยจัง
ทำไมลูกเล่นเกมเนี่ย เอาเลยมาเล่นเกมก็มีผึ้งด้วยตรงนี้มีผึ้งด้วยข้างบนอ่ะเห็นไหมผึ้งอยู่ข้างบนนะลูก
จับไหม
จับถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึง ปลาตัวใหญ่ <laughs> อ๋อเป็นกบเหรอลูก อบอบ
เอาไว้นะ นอนได้พี่จะนอนลูกก็นั่งสิเออ
เออ น้องมะละกอ
อ่ะมองกล้อง
นี่สวยตัวไหนอีกเอ้ยเพิ่งเข้าไปข้างใน
ถึงจะวาง
ตรงไหนอีกลูกมีไหนอีก ตรงไหนคะ
เข้าไปได้ไงอ่ะดูสิดูสิพี่เอาเข้าไปได้ไง ฮะ
อืมเปลี่ยนสีได้ด้วย
อาลินเข้าไปยังไงดี
เออ
อาลินยกอีก เออจบเอาไหม
<laughs> เออ เออเดี๋ยวคนจะมันจะของพี่คนข้าวอีกเดี๋ยวโอ้สวย รู้วิตีเข้าไปหาเลยวิบ <laughs> โอเคครับ